สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ พบกับคุณครูในรายวิชา อ่านเขียนเพียรจำ เรื่องคำควบกล้ำแท้รอเรือ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มารู้จักกับความควบกล้ำกันก่อนนะคะ คำควบกล้ำเนี่ยคือคำที่มีพยัญชนะสองตัวนะคะ เขียนเรียงติดกัน อยู่ต้นพยางค์นะคะ แล้วก็ใช้เนี่ยสระเดียวกันด้วย เวลาอ่านออกเสียงนะคะ ควบเป็นพยางค์เดียวกันเลยนะคะ เสียงของวรรณยุกต์เนี่ยก็จะผันไปตามเสียงพยัญชนะตัวหน้านะคะ คำควบแท้เนี่ยจะประกอบไปด้วยพยัญชนะทั้งหมด3ตัวนะคะ ก็คือรอเรือลอลิงและวอแหวนนะคะ จะไปควบกับพยัญชนะตัวหน้านะคะ แล้วผสมกับสระตัวเดียวกันนะคะ เวลาอ่านออกเสียงเนี่ย เสียงพยัญชนะทั้งสองตัวเนี่ย เขาจะอ่านออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อสังเกตนะคะว่าคำไหนเนี่ยเป็นคำควบกล้ำกันนะคะคำควบกล้ำเนี่ยจะต้องมีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ โดยมีรอเรือลอลิงวอแหวนนะคะ รวมอยู่ในพยัญชนะต้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า กราบนะคะ สะกดว่ากรอาบ อ่านว่า กราบ แปรง สะกดว่าปรแองอ แปรง กลาง สะกดว่า กลอางอ กลาง ควาย สะกดว่า คว อายอ ควาย แขวน สะกดว่า ขอวอแอ นอ แขวนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำสั้นๆง่ายๆนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูนะคะคำควบกล้ำที่มีรอเรือนะคะ เป็นตัวสะกดนะ คำควบกล้ำที่มีรอเรือนะคะ ก็คือคำที่อ่านออกเสียงพยัญชนะต้น ทั้งสองตัวหน้านะคะ เป็นเสียง ควบพร้อมกันเนาะก็จะมีกรอ ขอรอ คอรอ ตอรอ ปอรอ และพอรอนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูตัวอย่างคำกันนะคะ คำ หมวดแรกเลยเนี่ยที่เราจะมาดูกันนะคะก็คือกรนะคะคำแรกเลยคือคำว่า กรอง ต่อไป กราบ โกรธ มะกรูด กรวย ต่อมานะคะขอรอเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ขรัว ขรุขระ คริบ ขรึม ต่อมานะคะคอรอ ตะไคร้ ครึกโครม ครีบ ครู และเคร่งเครียด ต่อมานะคะตรอ เรามาดูคำแรกกันเลยนะคะ ตรง ตรอก ตรา ตรวจ ตรอม ต่อมานะคะปรอ มาดูตัวอย่างคำกันค่ะ โปรด ปรุง แปรง ปรับ และโปรยค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในหมวดพอรอกันบ้าง คำแรกเลยนะคะคือคำว่า พราก ต่อมานะคะ พระ คำต่อมา พรวน พระพาย และพรางค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูภาระงานในวันนี้กันนะคะเด็กๆสำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เขียนวันที่นะคะให้ถูกต้องนะคะ งานในวันนี้ให้นักเรียนนะคะทำผังความคิดคำควบกล้ำนะคะ รอเรือ โดยการให้เด็กๆนะคะนำคำนะคะที่ ครูยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะคะ เอามาใส่ในเรือแต่ละลำนะคะ ให้ถูกต้องสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ